ไปดูสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้างค่ะ คนร้ายเตรียมวางระเบิดเจ้าหน้าที่ทหารแต่พลาดระเบิดใส่ตัวเองเสียชีวิตที่อำเภอรามันจังหวัดยะลา ขณะหน่วยงานข่าวนะคะพบความเคลื่อนไหวแกนนำระดับปฏิบัติการเข้าพื้นที่เตรียมก่อเหตุ ที่เกิดเหตุบริเวณถนนเข้าสวนยางห่างจากถนนสายโกตารามันประมาณ ห้า เมตร พบหลุมระเบิดกว้างประมาณ สาม เมตร ลึก หนึ่ง เมตร เศษสะเก็ดระเบิดเป็นเหล็กเส้นตัดขนาด หนึ่ง เซนติเมตร ตกอยู่เป็นจำนวนมาก รวมทั้งถังแก๊ส เศษวงจรอิเล็กทรอนิกส์ โทรศัพท์มือถือ เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นระเบิดแสวงเครื่องบรรจุในถังแก๊สน้ำหนักประมาณ สิบห้า กิโลกรัมนอกจากนี้ยังพบเศษชิ้นเนื้อเส้นผมมนุษย์และรอยเลือดที่เสาไฟฟ้าใกล้จุดเกิดเหตุ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่ากลุ่มก่อความไม่สงบของนายกอมารุสมานเดงสแมเป็นผู้ก่อเหตุ แต่เกิดความผิดพลาดทำให้คนร้ายถูกระเบิดจนเสียชีวิต โดยพบบัตรประชาชนตกอยู่ในที่เกิดเหตุก่อนหน้านี้มีรายงานจากหน่วยงานความมั่นคงแจ้งเตือนกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงเตรียมก่อเหตุในพื้นที่อำเภอรามันหลังปรากฏความเคลื่อนไหวของนายสาฮูดินโตเจมะแกนนำระดับปฏิบัติการในพื้นที่อำเภอรามันจังหวัดยะลาและอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสสั่งการสมาชิกพื้นที่บ้านดุทรงตะวาอำเภอรามันจัดหาถังแกลลอนเพื่อใช้ในการเก็บอาวุธปืนสงครามและเตรียมก่อเหตุซุ่มโจมตีด้วยระเบิดแสวงเครื่องโดยเพ่งเล็งพื้นที่ตำบลกาลอ ตำบลบือมัง และตำบลยะตะ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา